สวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชม YouTube นะครับ วันนี้แอดมินนำแนวทางมาฝากนะครับ เป็นหุ้นเช้านะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกห้า นะครับ เป็นหุ้น สาม รายการ เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้า แล้วก็ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ นะเป็นหุ้นเอเชียนะครับ เป็นหุ้นนิเคอิเช้า จีนเช้า ฮั่งเสงเช้า นะสำหรับในเวลาของการออกนะครับ ก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละรอบนะครับ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป นะแอดมินเอามาฝากเป็นประจำทุกวันนะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวทางหุ้นนะครับ ต่างประเทศ ก็สามารถกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเป็นประจำทุกวันเพื่อจะได้ไม่พลาดจากแนวทางนะครับ หุ้น ต่างประเทศเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องสมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับนะร่ำรวยเงินทองนะครับนะวันนี้ก็มาพบเจอกันแต่เพียงย่อๆสั้นๆนะครับ ก็ขอให้สมหวังนะครับสำหรับเลขหุ้นประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ